สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้น้ำจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วกันเนาะ บ่แม่นเนื้อเปื่อย ก่อนอื่นเนาะค่ะ น้ำก็สิใส่กระดูกงัวเนาะค่ะ ติดเนื้อไปนำเนาะค่ะเนาะ น้ำเนี่ยจะต้มเอาน้ำสกปรก น้ำเปื้อน น้ำอิหยังมันออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มใส่น้ำเดือด 5 นาที แล้วก็ไปเททิ้ง แล้วก็ล้างดีๆเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากนั้นน้ำก็จะมาจี่กระเทียม จี่หอม จี่ขิงเนาะค่ะ จี่ใส่กระทะแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ หอมใหญ่สองหัวเนาะค่ะ กระเทียมหนึ่งหัว ผ่าเคิ่งซะเพื่อนๆ หรือบ่ซั้นเพื่อนๆก็แกะกลีบก็ได้ค่ะ แล้วก็ขิงนี่ประมาณจัก ผู้ใดบ่มักกินขิงหลายก็ใส่จัก 20 กรัมเนาะค่ะ น้ำนี่ใส่ 30 กรัม พอดีหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำจะเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อเนาะค่ะ น้ำเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เฮ็ดลูกชิ้นหมู น้ำจะบ่ได้เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ เครื่องปรุง เพราะว่าน้ำเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาหลังจากนั้นไปเฮ็ดลูกชิ้นเสร็จแล้วน้ำก็จะมาเบิ่งหอมจี่ของน้ำเนาะค่ะ น้ำก็จะพลิกไปพลิกมากะให้มันจี่พอดีนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นถ้าเฮาคิดว่ามันพอดีแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ไปแกะเปลือกออกเนาะค่ะ แกะเปลือกหอม แกะเปลือกกระเทียมออกเนาะค่ะเนาะ ส่วนขิงเฮาก็ทุบซะเพื่อนๆ ทุบแล้วก็เอาไปใส่น้ำซุปเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ บัดนี้เพื่อนๆ น้ำก็จะมาเฮ็ดน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ ในน้ำซุปนี่น้ำก็จะใส่น้ำลงไป 5 ลิตรเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำ 5 ลิตรใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นน้ำก็จะใส่กระดูกงัวที่น้ำต้มแล้วก็ล้างดีๆแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ลงไปค่ะ ก็จะใส่หอมจี่ กระเทียมจี่ ขิงจี่เนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป ขิงน่ะเพื่อนๆก็ทุบเนาะค่ะเนาะ ทุบจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อให้กลิ่นหอมมันออกเนาะค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นน้ำก็จะมาปรุงด้วยน้ำตาล 50 กรัมเนาะค่ะเนาะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยเพื่อนๆ มันจะได้เข้มข้นเนาะ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นัวคือกันค่ะ บ่ใส่ก็นัวคือกัน อย่าใส่หลายนะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนโต๊ะนี่ก็ถือว่าหลายแล้วค่ะ ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็สิใส่พริกไทยค่ะ ผู้ใดมีเม็ดพริกไทยก็ใส่เม็ดพริกไทยลงไปเนาะค่ะ น้ำบ่มีน้ำก็ใส่แบบบด ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดหอมป้อมเนาะค่ะ เม็ดผักชีนั่นแหละค่ะ น้ำมีแบบบด น้ำก็ใส่แบบบด 1 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะ ผู้ใดมีแบบเม็ดก็ใส่แบบเม็ด ก็ทุบจักหน่อยแล้วก็เอาใส่ก็ได้ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ หลังจากนี้ก็ต้มด้วยไฟกลางเพื่อนๆ 2 ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะ ปิดฝาแบบแง้มๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตุ๋นไป 2 ชั่วโมงครึ่ง พอตุ๋นได้ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเพื่อนๆก็ปิดแก๊สแล้วก็ตั้งไว้อุณหภูมิห้องเลยค่ะ อันนี้น้ำก็เฮ็ดลูกชิ้นค่ะ นี่น้ำต้มได้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะนี่เพื่อนๆ เกือบจะได้ที่แล้วค่ะ อันนี้น้ำก็จะเฮ็ดซาลาเปาค่ะเพื่อนๆ ซาลาเปาแบบหมั่นโถวเนาะค่ะเนาะ น้ำเฮ็ดเป็นรูปแบบของหมั่นโถวเนาะค่ะ ซาลาเปาน้ำก็บ่ได้ให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เพราะว่าน้ำเคยเฮ็ดคลิปการเฮ็ดซาลาเปาไว้แล้วค่ะ สูตรแป้งอิหยังคือกันหมดเนาะค่ะ สูตรไส้ก็คือกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆไปหาเบิ่งได้เด้อค่ะ อันนี้ซาลาเปาแบบหมั่นโถวค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันที่น้ำทานี่เป็นน้ำเปล่านะเพื่อนๆ เพื่อให้แป้งมันติดกันซื่อๆเนาะค่ะ ถ้าเราบ่ทานี่แป้งมันก็จะบ่ติด เวลาแป้งมันพองขึ้น มันจะแยกจากกันนะแหมเพื่อนๆ มันบ่ค่อยสวย น้ำก็เลยทาน้ำให้มันติดกันซื่อๆดอกค่ะ ค่ะ อันนี้ลูกๆเลิกโรงเรียนกลับมาแล้วเนาะค่ะ น้ำก็เลยให้ลูกกินซาลาเปาฮองท้องคนละอันเนาะค่ะเนาะ กินหลายกว่านี้บ่ได้เด้อ ลูกสิบ่กินข้าวแลงค่ะ
Elle est bonne ou elle est pas bonne?
Il est la poubelle. ชิมเบิ่งก่อนค่ะเพื่อนๆ
Très bon. Attends, chin. Check.
หิวข้าว น้ำเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ 10 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ 10 โมงครึ่งเฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ เฮ็ดซาลาเปา น้ำเฮ็ดแบบซาลาเปาแบบนี้นะคะเพื่อนๆแซ่บเลย วันนี้น้ำจะได้หั่นหมูอีกเพื่อนๆ ฮองท้องก่อน เอาค่ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำจะแพ็คก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ อันนี้เป็นเฉพาะเส้นเนาะค่ะเนาะ เส้นกับเนื้อเปื่อย อันนี้เป็นหมูลวกเนาะค่ะ แล้วก็กับลูกชิ้นสามหน่วยเนาะค่ะเนาะ กับเส้น น้ำเฮ็ดไปสี่ชุดเนาะค่ะ น้ำจะให้เพื่อนบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นหมั่นโถวซาลาเปานั่นแหละค่ะเพื่อนๆ น้ำก็ให้เพื่อนบ้านคนละชิ้นเนาะค่ะ เพิ่นมีสองครัว ครัวละสองคนเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำก็จะตักน้ำซุปแล้วน้ำจะให้เพื่อนบ้านค่ะ